มาเริ่มกันที่การดาวน์โหลดแอป Uniview มาตรการสมัครนะครับผม เราจะใช้แอปชื่อว่า EZView หรือ EZView นะครับผม หน้าตาแอปตัวนี้เลย เราก็ทำการดาวน์โหลดลงมานะครับ โหลดเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมา อ่า แล้วก็สไลด์ไปทางขวาก่อนนะครับผม แล้วก็ Get Start Now ตกลง จะมีคลิปให้ดูด้วยนะสำหรับการดู แต่อันนี้ก็คือคลิปที่เราทำเองนี่แหละครับ ลงทะเบียนครั้งแรกครับผม แนะนำให้ลงทะเบียนด้วยอีเมลจะดีกว่านะครับ แล้วก็ใส่อีเมลเราเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวก็กดยืนยัน แล้วก็รหัสยืนยันนะครับที่ได้จากในส่วนของตัวอีเมล อ่าส่งมาแล้วนี่ Easy Cloud Refresh Code หนึ่งหนึ่งสามสี่หกเจ็ด แล้วก็เอาโค้ดนี้นะครับผมมาใส่ แล้วก็ถัดไป เราก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผม ตั้งรหัสผ่านยังไงก็ได้นะครับ หกถึงยี่สิบ ตัวประกอบไปด้วยตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัวเลข แล้วก็เป็นอักขระพิเศษนะครับผม ผมก็ตั้งเป็น at unv หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้คือตัวอย่าง โอเคครับ เราก็จะมาถึงหน้านี้ละการดูสด ไม่มีอะไรให้ดูทำไงดี เราก็มาที่อุปกรณ์นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ add เข้าไป ตรงนี้เราต้องมีหน้าเครื่องนะครับ เปิดหน้า Easy Cloud ไว้ รอสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็มาสแกน กดตกลงให้เข้าถึงกล้องได้ครับ เราก็มาสแกน คิว อาร์ Code ที่เครื่อง แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กดเซฟได้เลย หลังจากนั้นแล้ว ตัวเครื่องจะทำการเชื่อมต่อขึ้นคลาวด์นะครับผม เราก็สามารถเลื่อนลงมาเพื่อทำการรีเฟรชหรือสดชื่นนั่นเอง รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีการใช้เวลาในการทำการออนไลน์สักพักหนึ่ง ทีนี้ในระหว่างเรารอเครื่องออนไลน์นะครับผม ตรงนี้ที่ฉันนี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้เป็นชื่อผู้ใช้ของเราเอง เช่น วันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น unv test ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับ ก็เป็นชื่อผู้ใช้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ จากนั้นเรามาดูกันว่าอุปกรณ์เราออนไลน์หรือยัง อ่าออนไลน์แล้วเป็นสีฟ้าแล้ว โอเค อ่าเริ่มดูภาพสดมาแล้วครับ แล้วก็คลิกดูปั๊บ มันก็จะโหลดมาเต็มที่เลย นี่มีตัวอย่างนะครับผมในการดู Image Quality นะครับ อืม ตรงนี้ก็จะมีสูงปานกลางล่างด้วยที่อยู่กับสตรีมกล้องเลย อยากดูคมๆชัดๆก็ปรับเป็นสูงนะครับ ก็จะกิน bandwidth ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะหน่อย จะได้ภาพที่คมชัดขึ้น แบบนี้ครับผม นี่คือวิธีการสมัครแอปพลิเคชันและการดูออนไลน์ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ